ไฟล์อ้ายมันบ่ดี เป็นคนเคยมีอดีตก็ย้อนว่าฮักคนผิด คิดว่าเขาสิแม่น เจ้าสิรังเกียจอ้ายบ่ ลา ถ้ามื้อนี้สิขอเว้าแป้นแป้นว่าอ้ายนั้นเคยมีแฟน มีลูกมาแล้วผู้หนึ่ง อย่าเพิ่งคิดไปเองเด้อลา ที่ผ่านมาบ่แม่นอ้ายสัว แนวพอแต่คนขี้ตัว ชีวิตเลยเป็นจังสี เมียเก่าของอ้ายทิ่มไป เหลือแต่ลูกไว้ให้เลี้ยงตอนนี้ เจ้าสิรับได้บ่คนดี ย้อนอ้ายมีภาระติดโต เป็นบ่าวลูกติดชีวิตบ่ดีปานใด เจ้าสิรับอ้ายได้ไหม สิว่าจังได้น้อ นางก็อยากสิกลับไปเป็นผู้บ่าวแวงคือหมู่เขา แต่คำว่าพ่อมันแขนคอทุกบาทยาง